والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณี พึงได้รับความดีนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแด่พี่น้องที่รัก ของอัลลอฮ์ทุกท่านครับและก็ความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์พึงมีแด่ พี่น้องนะครับรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดานบียุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักอิสลาม อัดดีน ของอัลลอฮ์นะครับศาสนาของอัลลอฮ์อัดดีนฮานีฟนะครับศาสนาที่มีความ บริสุทธิ์นะครับแล้วก็รักบรรดาบุคคลที่ อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยนะครับเหล่านั้นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ และบรรดาสลัฟุศอลิห์นะครับบรรดา บุคคล ยุค แรกๆนะครับที่เผยแพร่อิสลามนะครับการรวบรวม หนังสือตำรับตำรานะครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่เราได้พิสูจน์ทราบนำสืบนะครับว่า จากประวัติศาสตร์ที่ถูกรวบรวม ครับหนังสือหลายเล่มนะครับมีอายุของหนังสือเนี่ย และหลายร้อยปีซะด้วยซ้ำนะครับกับการเผยแพร่อิสลามจนกระทั่ง นั่นคือการวิริยะอุตสาหะของ บรรดาอุลามะนะครับที่เขาได้รวบรวมจนกระทั่งเราได้มีโอกาส ได้เรียนรู้อิสลามจากตำรับตำราที่มาจากแหล่งที่มาจากอัลกุรอานแล้วก็จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับฉะนั้นวิชาประวัติศาสตร์จึงมีความ สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนหน้านี้ได้นำเรียนกับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับว่าการเผยแพร่อิสลามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายกลุ่มชนนะครับหลายเผ่าตระกูลของอาหรับ พวกเขาได้ปฏิเสธพากันปฏิเสธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับฉะนั้น การเผยแพร่อิสลามของท่านนบีเนี่ยนะครับ เป้าหมายการวางเป้าหมายการเจาะกลุ่ม การประเมินสถานการณ์นะครับต่างๆนี้ถือว่าเป็นฮิกมะห์ นะครับเป็นวิธีการของท่านนบีนะครับเช่นกันครับท่านนบีได้ประเมินสถานการณ์เพราะอย่างที่นำเรียนว่าทุกๆปีของชาวอาหรับเขาจะมายังเมืองมักกะฮ์ มาทำฮัจญ์ตามพิธีการของพวกเขานะครับก่อนหน้านั้น ครับแล้วก็ก็จะมีกลุ่มชนที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับเป้าประสงค์ของท่านนบีก็คือเผยแพร่นะครับบอกแนะนำอิสลามนี่คือการดะวะห์การเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ทว่า ชนเหล่านี้กลับปฏิเสธนะครับแล้วก็มีบางกลุ่มชนนะครับที่รับอิสลามนะครับมาดูกลุ่มชนหนึ่ง นั่นก็คือกลุ่มชนบานูกัลนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปหาตระกูลหนึ่งของพวกเขา ชาวอาหรับจะรู้จักกันในชื่อบนูอับดุลลอฮ์นะครับท่านนบีก็ด่าว่าเชิญชวนพวกเขานั้นไปสู่อัลลอฮ์นะครับพร้อมกับแนะนำตัวท่านแก่พวกเขากระทั่งท่านนบีได้กล่าวแก่พวกเขาว่า อัลลอฮ์ได้ทำให้ชื่อบิดาของท่านเนี่ย ของพวกท่านนะเป็นชื่อที่ดีที่สุดนั่นก็คืออับดุลลอฮ์ก็คือบ่าวของอัลลอฮ์แต่พวกเขาก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเสนอกับพวกเขา แถมบางครั้งอย่างพูดจาดูถูกดูแคลน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นใครที่ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกทำร้ายถูกกล่าวร้ายไม่ต้องเสียใจฮัสบินัลลอฮ์วะนิอมัลวะกีล อัลลอฮ์นั้น เป็นความเพียงเป็นพี่พอเพียงอัลลอฮ์นั้นเป็นที่พึ่ง อัลลอฮ์นั้นพระองค์จะเรานั้นได้มอบหมายยังพระองค์ที่เราได้มอบหมายแล้วก็หัวใจเราจะเต็มเปี่ยมเราจะมีกำลังนะครับในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆแล้วก็ไป ดูนะครับเรื่องราวของท่านนบีเราก็จะมี กำลังใจ นะครับในการที่จะต่อสู้ต่อไปในการที่จะเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์นะครับมาดูกลุ่มชนที่สองนะครับกลุ่มที่สองก็คือบานูฮานีฟหรือบานูฮานีฟะห์นะครับท่านนบีได้เข้าไปหาพวกเขาณที่พักอาศัยของพวกเขาโดยทำการดะวะห์ หรือเชิญชวนพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกับแนะนำตัวของท่านเองแก่พวกเขา แต่ไม่มีชาวอาหรับคนใดนะครับ ที่ปฏิเสธท่านนบีจะเลวร้ายไปกว่าพวกเขาอีกแล้วโอกาสหน้าคงจะพูดกันแหละครับว่าอบูฮานิฟะห์เนี่ยอย่างไรนะครับดังที่ในประวัติศาสตร์ ได้บันทึกว่าความเลวร้ายของกลุ่มชนเหล่านี้แหละครับที่ทำร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในกลุ่มชนที่สามนะครับก็คือบานูอามิดบินโซซาท่านนบีได้เข้าไปหาพวกเขา และก็ เชิญชวนพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์พร้อมแก่แนะนำตัวของของท่านเอง แก่พวกเขาทำให้บูไฮเราะห์บินฟิรอสเป็นคนหนึ่งของเผ่านั้น ครับชื่อ บูไฮเราะห์บินฟิรอสนะครับเป็นคนหนึ่งเขานั้นที่กล่าวว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ถ้าหากฉันจับเด็กหนุ่ม จัดมาจัดการจากชาวกุเรชคนนี้เอาไว้แน่นอนชาวอาหรับก็จะจัดการกับเขาหลังจากนั้นจึงกล่าวกับท่านนบีว่า เจ้าคิดเห็นอย่างไรหากพวกเราสัตยาบันสัตยาบันต่อภารกิจของเจ้าแต่แล้วอัลลอฮ์ก็ได้ทรงต่ออัลลอฮ์ก็ต่อต้านเจ้านั้น มีชัยเหนือเจ้านะครับอัลลอฮ์แต่แล้วเราก็ให้คนที่ต่อต้านเจ้านั้น มี ชัยเหนือเจ้า เขากล่าวอย่างนี้ครับเราจะพบว่าชาวอาหรับเนี่ยก่อนหน้าท่านนบีนะครับพวกนี้รู้จักอัลลอฮ์ นะครับเวลาที่เขาสาบานเวลาที่กล่าวกล่าวเขาก็จะบอกว่าอัลลอฮ์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์แต่เนื่องจากว่าพวกเขานั้นตั้งภาคีต่อพระองค์เราจะเห็นว่าคนเหล่านี้ก็เช่นกัน รู้จักอัลลอฮ์นะครับแต่พวกเขาก็ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะครับอย่างที่คำพูดของเขาได้บอกนะครับ บอกว่าถ้าหากว่า พวกเราเนี่ย ได้มีชัยชนะเหนือเจ้าเขาจะคิดเห็นเป็นประการใดหนึ่งคือการดูถูกนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่าทีแห่งความอ่อนโยนของท่านนบีท่าทีแห่งการเผยแพร่อิริยาบถของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับพวกเขาว่าหากว่าพวกท่านจะพูดดังนั้น นั่นนับเป็นเรื่องของอัลลอฮ์นะครับณพระองค์ครับเราไม่มีสิทธิ์เหนือสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ จะจัดการตามที่ พระองค์ทรงประสงค์ครับดูถ้อยคำของท่านนบีนะครับเป็นการให้เกียรติกับบุคคลที่ท่านกำลังพูดคุยด้วยนะครับ บุไฮรอจึงกล่าวแก่ท่านนบีว่าหากวันหน้าอัลลอฮ์ให้คนอื่นมีชัยเหนือเรา แล้วจะปล่อยให้ต้นคอของเราถูกชาวอาหรับจัดการกันนั้นหรือคือชาวอาหรับในเวลาเขาพูดเขาจะมีสำนวนของเขานะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี นะครับแน่นอนไม่จำเป็นที่เราต้องยอมรับภารกิจของเจ้าในที่สุดพวกเขาก็ ปฏิเสธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อบรรลุอมิตรเสร็จจากการทำฮัจญ์แล้ว พวกเขาก็เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาของตนครับพวกเขาก็ไปเล่าสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในกลุ่มชนของพวกเขาอ่ะ กับว่าได้ไปเจอเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาได้แนะนำตัว แล้วก็เสนออิสลามให้กับก็ไปเล่าให้กับกลุ่มชนพวกเขาครับแล้วก็บอกคนเนี้ยเป็นคนหนึ่งเป็นลูกหลานของ อาอบูตอลิบครับอับดุลมุตตอลิบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นท่านนั้นก็ อันนั้นในความเป็นผู้มีมากประสบการณ์นะครับก็บอกอย่างไรครับ ว่าแล้วก็จึงวางมือของเขาบน ศีรษะ ของบุไฮเราะห์นะครับแล้วก็กล่าวว่าโอ้บานีอามิรเอ๋ย ยังมีวิธีใดที่สามารถแก้ไขปัญหาในเด็กหรือไม่คือสิ่งที่พวกเธอทำกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมันจะมีวิธีการใดที่จะแก้ สิ่งนี้ให้มันให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้ไหมมีวิธีการใด เราจะยอมพลาดโอกาสที่สำคัญนี้กันนั้นหรือนะครับก็ให้คำแนะนำขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์คนที่เจ้ากล่าวถึงนั้น ต้องเป็นลูกหลานของบานีอิสมาอิลเท่านั้น บรรดาคนอาวุโสเหล่านั้นแหละครับที่ละคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เราเรียกกันแต่แหละประมาณเนี้ยนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนชายคนเนี้ย เขาจะไม่ใช่ใครอื่นแต่หากว่าเขามาจาก อ่าเป็นหลานของอับดุลมุตตอลิบแน่นอนเขาจะต้องสืบ บรรพบุรุษมาจาก อิสมาอีลนบีอิสมาอีลนะครับก็คือคนเหล่านี้เขาจะทราบดีว่ามันว่าท่านนบีสิ่งที่ท่านนบีพูดถึงเป็นอย่างไรนะครับและแน่นอนครับเขาต้องมีคนที่มีสติปัญญาอย่างดีครับแล้วก็ยังพวกเจ้าเนี่ยยังมี จะอยู่ยังยังมีสติปัญญาอยู่ไหมกับการที่พวกเจ้าได้ปฏิเสธ บุคคลที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเจ้าปฏิเสธการเชิญชวนของพวกเขาก็หมายความว่าสิ่งที่พวกเจ้าไป ปฏิเสธต่อชายคนนี้ มันเป็นสิ่งที่คนที่มีสติปัญญาเขาจะไม่ทำกันก็เป็นคำแนะนำเป็นคำตักเตือนของกลุ่มชนนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และกลุ่มชนนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับบรรดาผู้ศรัทธาที่ไม่ใช่ชาวมักกะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับบรรดาผู้ที่รักอัลลอฮ์นะครับบรรดาผู้ศรัทธาที่ไม่ใช่ชาวมักกะสักครู่เราพูดกันถึงเรื่องของชาวมักกะกลุ่มชนต่างๆที่อยู่ใกล้กับมักกะ ในขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เผยแพร่อิสลามต่อบรรดา กลุ่มชนและก็เผ่าต่างๆเนี่ยเป็นนะครับคณะผู้แทนทั้งหลายของท่านนบีก็ได้เผยแพร่อิสลามกับบุคคลต่างๆด้วยปรากฏว่ามีบางคนก็ให้การตอบรับนะครับ แล้วก็บางกลุ่มชนก็ทำการปฏิเสธกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีปรากฏว่าบางคนให้การตอบรับด้วยดีหลายคนก็ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากช่วงทำฮัจญ์ผ่านไปไม่นานก็จะมี บุคคลหลายท่านนะครับที่ต่อมาก็ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับคำเชิญชวนด้วยกับคำแนะนำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมีนักกวีอยู่คนหนึ่ง เมื่อพูดถึงกวีแล้วก็จะทราบว่าชาวอาหรับก็มีจะมีความปราดเปรื่อง ในความเป็นปราชญ์ของพวกเขาในการที่ใช้สำนวนโวหารต่างๆครับ ซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับที่ได้รับท่านนบีได้รับฟังคำ เชิญชวนของท่านนบีก็รับอิสลามเขาชื่อซุวัยบินซอมิดนะครับมีสองด้านเป็นนะครับเราพูดถึงชาวอาหรับที่เขาปฏิเสธอิสลามนะครับ บางคนก็พลาดโอกาสอันดีงามไปนะครับบางคนก็ เสียดายในสิ่งที่เขาได้ปฏิเสธท่านนบีฉะนั้นมามองถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าจะเทียบเคียงได้นั่นก็คือเวลาที่เราเผยแพร่อิสลามอาจจะมีบางท่านปฏิเสธบางท่านยอมรับหรือบางท่านบางคนก็อาจจะขอคิดดูก่อนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับคงจะไม่ใช่ความสำเร็จทั้งหมดนะครับมันเป็นยา ชโลมหัวใจให้มีความอดทนนะครับไม่ใช่ว่าจะประสบผลสำเร็จทั้งหมดครับเมื่อประสบผลสำเร็จเราก็มุ่งมั่นในการทำงานต่อไปหากไม่ประสบผลสำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์ก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังเพราะว่างานเผยแพร่อิสลามนั้นเป็นงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ประชาชาติของท่านรวมถึงเรานะครับพี่น้องครับช่วยกันเผยแพร่อิสลามครับดังเรื่องราวของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าท้อและก็อย่าระทมอัลลอฮ์จะอยู่กับผู้ที่ศรัทธาครับวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.